ค่ชนภัทรต้องถึงธรรมนัสเลย รวมทางวัดพระบาทน้ำพุค่ะ
อืมครับ โอ
เอาเงินบริจาคไปปล่อยกู้ทรัพย์สินเป็นหมื่นล้านเลยเป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวกลับมาค่ะ
้ครับ เออครับ อืม
ยาดมตราไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่
ครีมภูเขาในตำนานเฮเซลสโนว์ครีมที่คุณแม่เลือกใช้
ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อ ด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ยากระใสเส้นตราหัวเสือแก้กระใสเส้นกระใสลมบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเป็นยาระบาย
แบรนด์เครื่องเขียนระดับโลก Deli เปิดตัว Seven Wonder Station Deli Shop-in-Shop แห่งแรกในจังหวัดเชียงใหม่ ภายในสุริวงศ์บุ๊คเซ็นเตอร์ ร้านหนังสือคู่ใจของชาวเชียงใหม่ พื้นที่แห่งนี้ถูกออกแบบให้เป็นโซนแห่งแรงบันดาลใจที่ทุกคนสามารถค้นหาไอเดียใหม่ๆ ผ่านเครื่องเขียนคุณภาพ และสินค้าสุดน่ารัก ที่สะท้อนความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ในเชียงใหม่
สำหรับความแตกต่างของ Deli Shop in Shop นะครับ ตั้งใจออกแบบโซนเนี่ยให้ออกมาแบบอบอุ่นนะครับ น่าจับ น่าหยิบ น่าลองใช้ สิ่งที่เราตั้งใจมอบให้ผู้บริโภคที่เชียงใหม่ คือการเรานำเอาจุดแข็งของ 2 แบรนด์มารวมกัน Deli เราคือผู้ผลิตนะครับ และมีความเชี่ยวชาญในด้านของเครื่องเขียน อุปกรณ์สำนักงานและสินค้าไลฟ์สไตล์นะครับ จุดแข็งของสุริวงศ์คือสุริวงศ์เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดของคนเชียงใหม่ครับ อยู่กับเชียงใหม่มานาน การที่เรามาผสานกันเนี่ยครับก็จะสามารถสร้างมุมมองประสบการณ์ใหม่ๆ พื้นที่ใหม่ๆนะครับให้กับลูกค้า
พบแรงบันดาลใจใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ Seven Wonder Station Deli สุริวงศ์บุ๊คเซ็นเตอร์เชียงใหม่ เติมสีสันให้ทุกวันของการเรียนและการทำงานกับ Deli แบรนด์เครื่องเขียนระดับโลก
ไม่แพง ไม่แพงเลยครับ